ข้าวมันไก่ เนื้อนุ่มๆไปทำกัน อันดับแรกเลยเราก็มาล้างไก่กันนะครับ ด้วยเกลือขัดเลยนะครับ เหมือนขัดผิวนะครับ ขัดให้ขาวเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำความสะอาดให้มีเลือดไก่น้อยที่สุด ตอนนี้เราก็มาต้มน้ำเตรียมรอต้มไก่นะครับ ใส่คนอร์รสไก่ไป1ก้อน เกลือ1ช้อน แล้วเรามาใส่ น้ำตาลทรายแดงอีก1ช้อนนะครับ พริกไทย แล้วแต่สะดวกนะครับ ใครหาได้แบบไหน ผมใส่พริกไทยดำ แล้วก็ผักตามชอบนะครับ ฟักแฟง ผมใช้หัวไชเท้าหอมดีครับ แล้วก็มาถึงวิธีการล้างตับ ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ล้างเกลือกับแป้งมันนะครับ เพื่อเอาเมือกและคราบเลือดออกให้หมด เวลาต้มแล้วมันจะไม่มีกลิ่นคาว ล้างให้สะอาดครับ ผมจะต้มที่อุณหภูมิ 75 นะครับ ถ้าใครไม่มีที่วัดอุณหภูมิก็ ต้มอย่าให้น้ำเดือด เสร็จแล้วก็เอาไก่ใส่ลงไป ต้มประมาณ 25 นาที แล้วก็ปิดแก๊ส ทีนี้มาดูเครื่องปรุงกันครับ เครื่องปรุงก็จะมี ไม่มาก เครื่องปรุงน้ำจิ้ม กระเจียว ซีอิ๊วดำ ใส่ทุกอย่าง รวมกันปั่นเข้าไป น้ำส้มใส่ไปในทีเดียวเลย อันนี้รสชาติแล้วแต่คนชอบนะครับ ผมจะทำ3รส เปรี้ยวเค็มหวาน ให้มันออกมา3รสกลมกล่อม ปั่นรวมกันเลยครับ เทพักไว้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ทีนี้ไก่ถ้าพอมันสุกขึ้นมา ถ้ามันลอยอย่าให้ลอยนะครับ หาอะไรทับ ไม่งั้นหนังไก่จะดำ เสร็จแล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะครับ หลังจากต้ม 25 นาทีแล้ว เรามาชโลมน้ำมัน 25 นาทีแล้วต้องปล่อยทิ้งไว้อีกสัก 10 นาที 15 นาทีนะครับ ต้มตับก็เหมือนกัน ขั้นตอนนี้ก็มาถึงการผัดข้าวนะครับ ใส่กระเทียม ใส่ขิงไปผัดให้สีเข้มๆหน่อย แล้วก็ใส่ข้าวลงไป 1 กิโลครับ 1 กิโลก็ได้ประมาณ 10 กว่าจานนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำตาล ผัดให้ข้าวเป็นไตสีขาวนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำหุงตามปกติเรานะครับ ใช้หอมมะลิกลางปีนะครับ จะอร่อย จากนั้นก็สับไก่เสิร์ฟกันเลยครับ ไก่จะนุ่มมาก ต้มไก่น้ำเบาๆ 25 นาที พักอีก 10-15 นาที แล้วค่อยเอามาน็อกน้ำแข็ง เสร็จแล้วครับข้าวมันไก่